สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือต้นผักหวานนะครับ อายุประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับผักหวานต้นนี้ครับ นี่ครับผักหวานนะครับ ช่วงนี้ก็อายุประมาณ10 ปีนะครับ ต้นนี้ผมลงทุนมาประมาณ 1,000 บาทนะครับต้นนี้ 1,000 บาทก็ไม่ใช่ต้น1,000นะครับ คือผมซื้อพันธุ์มาเป็นพันนะครับ 1,000 บาทซื้อพันธุ์มันมาประมาณ 1,000 บาทครับ แต่ปรากฏว่าได้มาแค่ต้นเดียวครับ คือต้นนี้ต้นเดียวครับ นะครับ ซื้อ พันกิ่งก็มาก็ซื้อครับ ซื้อเม็ดมันมาปลูกก็ซื้อนะครับ
ส่งข้อความไปถึงไหน
ทั่วประเทศครับทั่วโลก
นี่ไอ้ อะไรนะ ตาเฮ้ย
นะครับ ก็ ลงทุนมา1,000ครับแต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าได้มา1ต้นแต่ว่าผมถือว่าคุ้มมากเลยครับเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นการศึกษานะครับ ศึกษาวิธีการปลูกครับลองผิดลองถูกมา นานมากครับ มานาน ก็เลยได้มาต้นหนึ่งครับ แต่เราพอจะซื้อมันมาปลูกอีกที่หนึ่งครับก็เลย เราเริ่มมีความรู้นะครับแล้วก็สามารถเพาะได้หลายต้นครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกับ เป็นครูของเรานะครับ ผักหวานต้นนี้เหมือนกับเป็นครูของเรานะครับ เดี๋ยวส่วน ที่เหลืออีก10 กว่าต้นนั้นเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาทุกคน ไปดูนะครับ อีก ในสวนก็มีอีกประมาณ10 ต้นนะครับ แต่ต้นนี้คือต้นแรกนะครับที่ปลูกเป็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว รอดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีก10 ต้นที่เหลือนะครับ ครับ สวัสดีครับติดตามคลิปหน้านะครับ